น้องไม่ไลฟ์สดคนอื่นก็จะสร้างมากคนก็แต่ง
บ่หลายดอก สวยวัดเพิ่นมีคนฝากถามว่า ราคาที่ขายทำไมมันย่อมเยาจังทำไมร้านแบบสหรูหราใหญ่ทำไมราคาถูกจังมันวะ
ก็ไม่ได้ขายกะรวย ถ้าเกิดกะรวยเขาไม่ทำ
อันนี้เอาสังคมใช่ไหม
ทำเอาทำก็อย่าทำไม่เฉยกำไรก็แค่เลี้ยงพนักงานก็พอ
อืม จบเลย
เหตุผลที่ทำคาเฟ่บอกแบบเอ้าแพทเจอร์ใครอยากคือลูกค้าเราเหรออยู่อยู่หลังแจกันนะของเลยนะใส่มือเบนเขาคือไปถ่ายรูปเป็นบล็อก
ครับ อ๋อ เพิ่นเพิ่นหยุดไปทายดูมั้งอ่า
แล้วบอลเนี่ย
ไม่ใช่มันเสร็จแล้วบ่เพิ่นลืมมาลงไปหรือเปล่า เออเพิ่นน่าจะลืมมาลงไปแหละถือลงไปโหลดเพราะวุ้ยผู้ใดเรา
เหตุผลที่ว่าทำคาเฟ่ก็คือ
อืม ครับ
เอาลงไปเลยเอาเอาถามว่ามันเป็นของใครถามเคาน์เตอร์ เหตุผลที่ทำก็คือว่าหนึ่งเอามันเช็ดแล้วเหรอนะที่เป็นที่เป็น
เดี๋ยวครับน้องสิไปเอาอันใหม่ถูมาสักหน่อย
เหตุผลที่เหตุเพราะว่าหนึ่งอยากให้ อยากอยากให้เจ้าของนี่มีภาพมีแบบว่า มีภาพที่แบบว่า เป็นธุรกิจแบบเหมือนมันเชิงร้านอาหารก็แต่ว่าอาหารมันมันยังไม่ทำไม่ได้เนาะ
ครับ
หนึ่งน้องๆมีน้องๆได้มีอะไรรองรับ
ครับ
น้ำตาล น้ำอ้อยใบเตยโกกีอะไรเงี้ยอยากอยากให้เขามีบอกตอบว่าแบบมือขอฉันไหม
ครับครับ
คือเงินตัวนี้ทำหมดเกือบสิบล้านทำคาเฟ่หมดเกือบสิบล้าน ทั้งตกแต่งอะไรไปหมดสิบกว่าล้านสิบล้านนี่แหละมั้งวันนี้
อืม
ก็เอาเงินจากของสิบล้านนี่เพื่อจะมาสร้างตรงนี้สดๆบริบริบริกลัวนะครับเอาเงินที่เอาเงินตัวเองหามาเนี่ยมาสร้าง ที่ดินผืนนี้ไม่ใช่ไม่ใช่ชื่อตัวเองด้วย
ครับ
ไม่รู้อนาคตจะเป็นของเราหรือเปล่า แต่ว่าก็สร้างไว้ให้ครอบครัวทุกคน มันเป็นของที่ดินของเราเป็นของย่า ถ้าเกิดย่าตายปุ๊บ
อ๋อ
ถ้าเกิดย่าตายเนี่ยก็บ่รู้ว่าปัจจัยเขาบอแต่บ่บ่เป็นอย่าง
ครับแต่ว่าสั่งไว้ก่อน
สร้างไว้ก่อน แต่นามสกุลวารุณก็จะไม่สิ้นอาชีพไงก็จะมีสมมติคาเฟ่มันอนาคตเบาบางมันคุ้นโทษ
ครับ
ห้าปีสิบปีมันจริง มันก็เป็นตึกคะให้คนเช่าได้แล้วก็เก็บกินเดือนละเจ็ดพันหมื่น
อ๋อ
ตึกนี้เช่าน่าจะหมื่นหมื่นสองได้แล้วเนี่ยต่อเดือนได้อยู่
ครับ
ในอนาคต
น่าจะเลยอยู่หรอก
ซีซั่นนี้นี่
บ่อนาคตไหมมันมันเก่าเลยถ้าเกิดตอนเนี้ยสองหมื่นต่อเดือนครับสองวันสองหมื่นค่าเช่าได้เนี่ย
ครับ อืม ครับ
ถ้าเขาให้คนเช่าทีเนี้ยก็เลยว่าเนี่ยที่ยังสิสมมติเขาเรียนจบมากเขาไม่เขาบ่มีไปบอกเฮ็ดเขาก็ไม่เฮ็ดของมีสู้บริตาออกสู้อย่างเฮ็ดแทนใด
ครับ ครับ
เป็นคือพนักงานก็เป็นของตัวเองเลย สมมติพนักงานบริต้าเขาไม่ไม่มีใครอยู่แล้ว
อืม ครับ
อีเด็กสองคนนี้ก็มายืนอยู่เลย แล้วก็ไม่ต้องจ้างใครเลยเขาก็มีอาชีพ
ครับ
มันไปเรียนการโรงแรมเรียนอะไรมาสู้มือนี่ก็เห็นอยู่ตัว
ครับ ใช่
ไปเห็นงานอยู่ต่างจังหวัดพี่น้องก็ต้องมีเขามีน้ำมีเซาหอเซาอย่างแต่ว่านี่ลูกหลานเขามีหมองเห็นงานสิบล้านเราก็ไม่เสียดายแต่แต่สิ่งสำคัญ บางคนบอกคิดเขาเด้เงินสิบล้านเขาเก็บไว้กินของตัวเองดีกว่า
ครับ
คนอื่นช่างมันสิเขาก็มีผัวมีลูกแต่ว่าทางที่ที่ที่ดินที่สร้างเนี่ยไม่ใช่ที่ไม่ใช่ชื่อค่อยด้วย
ใช่
ไปซื้อ
ยาก
อ่ะอันเนี้ยพี่ในกรรมอาจจะเขียนว่าน้องน้ำตาลเพราะว่ายาพระท่านตายบรูเพราะคนเขียนพินัยกรรมใส่ไปพินัยกรรม
ครับ ครับ
<coughs> ครอบครัวเราจะมีพินัยกรรมอยู่อยู่ทุกๆเหมือนเหมือนปู่ตายใช่ไหมก็จะเขียนว่า
ครับ
ตรงนี้ให้น้องน้ำตาล
ครับ
เหมือนแม่แม่น้ำตาลเสีย ก็ทำว่าบ้านหลังนั้นน้ำตาลเป็นคนได้ เมื่ออายุยี่สิบปี
อืม ครับ
แบ่งครึ่งกับน้ำอ้อยเอ้ยใบเตย
ครับ
แล้วตรงเนี้ยไม่รู้ว่าพินัยกรรมเขียนว่าใครไม่รู้เลยเนี่ย จะไปออกใครก็ไม่รู้
ครับ
แต่ว่าลูกหลานคงไม่คงไม่หักหลังกันหรอกมั้งเพราะว่า
ครับ
ก็รู้อยู่ภายสั่งเนาะแต่ว่าเกิดอนาคตออกไปซื้อสมมติน้ำตาล
ครับ
หรือใบเตยหรือโกกีก็บ่รู้
ครับ
แต่ที่รู้ฉันสร้างไปแล้ว เป็นเป็นเป็นมูลค่าไปแล้ว แต่อนาคตโตมาก็ไม่รู้ว่าจะเป็นยังไง
ครับ
พอมีครอบครัวแต่ละคนแต่ว่า ก็จะพูดไปให้เป็นหลักฐานว่า
ครับ
จุดประสงค์เราทำทำเพื่ออะไรตรงนี้
อื
อะไร
ม จะได้รู้ไว้ว่าเอออย่างนี้อย่างนี้นะ
แมน แมนพี่น้องจุดประสงค์เขาคือตรงนี้ แต่ว่าอนาคตถ้าเพิ่นสีไรเขาออกมันก็สิไม่ไปเป็นพระนายยุติ
เออ ก็ค่อยว่ากันอนาคตเนาะ
คือ ใช่ เงินสิบล้านอ่ะ คุณเอาไปซื้อปอร์เช่เมื่อวานนี้ปอร์เช่มาจอดอยู่หน้า
ครับ อ่า
มูลค่ามันหายไปเลยปอร์เช่เนี่ยมูลค่าหายไปภายในสองสามปีเนี่ยจากสิบล้านใช่ไหมเหลือหกล้านทันที
ใช่เกือบครึ่งหนึ่ง
แต่อันนี้นี่ แต่อันนี้พี่น้องคือถ้าเราสมมติเราเปิด ได้แค่สามปีมันไม่ไหวแล้วกับเป็นคลินิกก็ได้
ครับ
ศัลยกรรมก็ได้ทำฟันก็ได้ เป็นออฟฟิศก็ได้ เป็นสตูดิโอก็ได้ <coughs> เป็นร้าน wedding ก็ยังได้เลย ลองเอาหุ่นไปตั้งข้างหน้าสิว่ามันร้าน wedding
ใช่
อีดี
สวยเลย ถ่ายพรีเวดดิ้งได้เลย
แม่นมันเหมือนร้าน wedding มาก แล้วทำไมถึงทำร้านทำไมถึงทำร้านอันบาร์โฮสหรือทำผับที่ขอนแก่นอีพวกผับที่ขอนแก่นที่ทำเนี่ยคือเอาไว้เอาไว้รองรับอีพวกบุคลากรโตเกียวนี่แหละว่า
ชั้นสามก็ได้นะครับชั้นสองก็ได้นะครับชั้นสามก็ยังมีอีกนะคะ
อนาคตงานโตเกียวไม่มี
ได้เลยนะครับ สวัสดีนะคะ
ตันซีกับมีจากบฮอนแดดจ้าแล้วตรงนี้ก็มีนะพี่
พี่มาได้ครับผม
ว่ามองไหนตรงง่ามนี่แม่นี่แม่
ได้ตรงนี้ก่อนก็ได้นะคะสวยๆเด้อ
นั่นแหละเหตุผลที่เหตุผลที่เราแบบว่า ที่ทำแบบนี้ก็จุดประสงค์นี้พูดไว้เลยว่า อนาคตเกิดอะไรขึ้นไม่ได้กลัว แต่ว่าทำไปแล้ว ให้น้องทุกๆคนน้องทุกๆคนนี่ไม่ต้องออกเงินอย่างเลยออกแค่สมองแล้วก็ออกแรงมือแรงทำคือโกกีนี่มันก็ทำมันเก่งแล้วเนาะ <coughs> มันมันเก่งแล้วเนาะมันก็ประสบการณ์มาจากเราพามันไปนั่นไปนี่มันอยู่เราก็เห็นเราทำมันก็เก่งโกกีไว้วางใจเลย <coughs> แต่ว่าเหมือนเหลืองน้ำตาลใบเตยน้ำอ้อยเนี่ยมันจะมีน้องอีกสามคนเนาะตระกูลนี่จะเหลือแค่สามคนแล้วสามคนนี้แล้วอีซูมูเนี่ยต้องมาเฮ็ดตรงนี้ต่ออืมแต่ฉันเป็นคนลงทุนทุกอย่างแล้วก็เป็นไก่ให้อีพวกเนี่ยย่างน้ำกรดเบิดน้องๆโกกีมันก็ย่างน้ำกรด <coughs> แต่ว่าตอนนี้มันก็ <coughs> เก่งแล้ว <coughs> ทำเป็นสามชื่อได้ คือสมัยก่อนตรงเนี้ยน่ะ มันน่าจะเป็น ถ้าจำถ้าไม่ ถ้าคิดผิดแล้วมันเป็นมันเป็นของแม่น้องน้ำตาล แล้วเขามีเรื่องกันเขาก็เลยโอนคืนกันมาเป็นของมัน คุณย่าเหมือนเดิมปัจจุบันนี้เป็นชื่อคุณย่าคนเดียว ตรงนี้ แล้วลูกคุณย่ามีสองคนคือพ่อค่อยกับป้าปูคันแม่นย่าตายปุ๊บก็เป็นของพ่อบุญรอดกับป้าคันป้าบอกก็ต้องเป็นของคุณพ่อ คุณพ่อบอกต้องเป็นของพวกก็ต้องเป็นของข่อย หรือเป็นของลูกหลานหลานฟ้าปัดให้หลังงอดกอย่างนี้โอ้ มรดกเรื่องอย่างดังเรื่องอย่างคือเรื่องมรดกเลย
แบบยาวมาก
แต่คืนเนี้ยอยากให้ไปดูงานที่ชัยภูมินะคอนเสิร์ตหลังจากวันนี้บอสบิ๊กก็จะมาเรื่อยๆอยู่วันไหนเข้าร้านก็จะบอก ถ้าไม่เจอก็ถ่ายรูปกับแคบหมูอยู่ข้างล่าง
เออลูกแค่มวนเนาะ
นี่เดียว โอ้ยบอสบิ๊กเก่งมากขอบคุณมากครับไปลงแบบน้ำไม่กินได้ไปไฟ.